วุ้ยเนาะโมกระไดส่วนมากินต้มไก่ว่าสันอ,อกหักยอนไปเฮ็ดอันูุตส้ามีลูกเราจังไรตอนนี้ยังเขีรยกันบนแล้วเฮ้ทุกคนทาบม,มือแล้วว่าสันที่ฮูพ่นว่าอุศส้ามีลูกเอาตอนนี้เนาะทุกคนเอ้ตอนนี้นะทุกคนมหอดบานเพียนแล้วเนาะมึงดูนะไฟแซโทรศัพท์บกระเบิด จะแด้ของเราซาบพตึมเครื่องนุ่งหมาเปิดถ้ามันมีไฟสว่างเนาะคือมันมืดมากเด้อตอนนี้เปิดแฟลชแป๊บนึงนี่เนาะอันนี้คือต้มไก่เด้ออันนี้คืออบไก่เด้อทุกคนอืมมาใช่เลยวันนี้ใบซา,าก่านอนหนึงหากันยากยากระบน,นี้ก็ได้เนาะ มันมันโค้ซี่มีอเจ้าซื้อยังเกาะื้อต้อมืุอต้อมเต้มโอ้หอหอมห่อมห่อมไมซ่านะเลยสีคิววด้วยสีห้อมดีฮะห่หอมดีกว่านาะอแฟดมันบ่มีเลยตรงในเอาลสซาบิทิ้งข้างนึงมาเปิดใจแน่นเลยนนน้น,น <laughs> ขัรถแม่เลยจังใดวะอ <laughs> ป้า,ปาทุกคน อันนี้เปิดคลิปมาโดยอันมาเบิ้งกูตมใกล้เลยนะเพื <to S 2> <ev> ่อนๆเราโดยกราฟสบายดีมั่งค่ัทุกคนเดางยูทูบ b e เติมเนาะโอโดเดอโอสดมาบานเพื่อนบานเพื่อนมาตมใกล้เนาะบรหัน่อ้าน้มนุ่งเครื่องเมื่อกี้นี่ไลสดยุ่ทางยูทูบแล้วก็มาเลยมาเบิ้งบานเพื่อนเนาะกินข้าวไล่ไปนะอีแม่หนึ่งจังไงกินข้าวแล้วเน่ะกินแล้วสบายดีปให้เรียกเมยบอกปมื้อนี้ไปงัดมันมื่อวนนี้น่ะ ไปงานวันอี่หอเดีล้วจังได้ก่อนเนาะบังเนนนะฮะจังได้บังเนนนะเป็น่งน้ารวมกันให้ก้อนหนึ่งเบิ่งกันไปเบิ่งกันไปแน่นเนาะมันโหห้าก็ไปห้ามมาห้ามมันนี่มันจังได้ไม่อยังอยู่ในซุ้มนั่นไหมนั้นห่างไกลที่ยี้ไกลอยู่ล่างนั่นเองโอ้ ม่เวลาเลี้ยงเราเลี้ยงน่ันมากกัดเนยันมากกัดเนอะเลีขาอืมบเลือแฮนะนเนยีอยู่เป็นยังก่อนี่น่ะทุกนะคนอันเขาเนะ่ยมันจะจันจักรอยนะํมาม่ปีนี้นะวร้สนเโอ้สุดยอดเลยนะบ้านทางน,นะ้นเนาะรวยเขารวยน้ำนกจกจ้ากินมันมาเขากินอยูน่นเหินรืวยว่ากินอยู่ป้าน,น เออต่ยังได้บรเอายังมาคมไว้เนาะมงเอาเอางอกันได้เนาะอืมเฮ้นยังได้บันสีนี่งมีลูกนี้มีลูกนี้อีะเอ๊มากมามน้อยมากน้อยเอาแันออเขาบเอาแห่งมันแมแล้วจดไงานน้จังจนะอืมอืม แน่นแซดไปก็มาเลยจังใดมันไปเบื้องเงินควาได้ไหมเดี๋ยวคากโอ้กระดีแล้วแหละโอ้โอ้โอ้โอโน้องไม่ดองนี่นอส้มพอในบางแน่งเพว่ากินต่หมองหงจะร้อนมันมีน้องไม้แบบนี้เอง อือกันเขานี่ยนอบ้านเท่านะเขาไล่จังเนาะไอเขาเนี S <S an> <S an> <s <S an> <s ่ยป an> ิดอ okay. ืมย anyway> ูบานโควิดเนาะโควิดมีเฮ็ดเวียกยูบ้านเท่าก็ดีกันมันก็ได้เขาได้นําโอเคอันนี้แม่นเหือนหมู่เด้อทุกคนเหือนมู่มามากินต้มไก่มู บมได้ซื้อยังมาให้สับนี่แม่นเราเขาเด้อให้มาเบิงบ้งมาเบิ้งเห็นอีแม่เห็นนีแม่ที่ไรนะใหยังอันมูอยากเห็นมูยุไห่หัวอันมูยุหยไห่หัว <c oughs> โอ้แพ้เขาได้ซื้อเขากินก็ <c oughs> เหาเหายังมีนายเฮ็ดตอแม่บอกยุหุ่นเพิ่นห้าสาวกินข้ามเลยื้อเขากินเป็นมือเป็นมือไปซื้อบ้านเหา ดีตายเนอะนี่ทุกคน,ใ,น,น,นให้เบิง้งโอ้ให้หปอบฟ้าบ่จักว่าได้นำตัวว่าแนวตัวให้ดีใจหรือว่าหายเสียใจเนี่ย อี้างกูดีจัะพี่นะเด็กอาคุเบะกุเวังเราก็ลังนั่งไว้นนันจะซื้ออันนี้เมนหูหูฮีว้ยว้ยเนาะโมกระไดส่วนมากินต้มไก่ว่าสันอกหักนอนไปเฮ็ดอันหู้าสาวมีลูกเราจังไร ตอนนี้ยังเขีร์กันบนแล้วให้ทุกคนทราบม,มือแล้วอาจารย์ที่โูพ่นว่าอุ้งเส้ามีรูปตามพี่โอสดไร่สดไปให้แน่ตอนที่ไร่สดกำมันกระแซดมาเนาะเมื่อนหักเพื่อนหักอันนะโมเซียนี่แหละทุกคนตอนนี้ก็อยู่นะอบไกลนี่แหละเนาะอันนี้ก็ชีวิตประจําวันเลยทุกคนพามาห้าโมโม่ม,มันก็เป็นนั่นเนาะมวาดใจมัน ใบยังนันเนี่ยนี่เนาะอืมอันนี้ก็ยูเหินเซียวเนาะทุกคนเหินเพื่อนนะทุกคนเหินเซียวนี่แหละกะเบื้องพ่นกันไปเนะทุกคนว่าจะว่าจัจงไดมันนะั่งเบื้องตุ่มไก่เป็นอย่างบบไดจับไปหโทรศัพท์นี่แหละ <c oughs> ี่สิอตอมพี่ต้อมครับผมต้อมเ้อ ไปยังมาเม่ไหรจ้านะไปให้เป็นนาม,มาโอ้โอ้จะไปล่วงขบางตีนึงเหม็นๆๆๆๆๆไอ้แฮตีอ๋อโดยไอ้ไอ้เราจยู่ลวงขบางเลยทุกคนนี่ลวงขบางไอ้ต้อมเป็นคนลวงขบางให้เพื่อนเบิง้งเลยเนาะให้เบิง้งเพืนเบิ้งน้าเดบาร์น้าตัดรออยู่เลยทุกคนโอเคนะให้ล่วงมาอยู่บ,บ้านเอาหน่อนึงมามาครับให้มาเบิ้งมานำพบควนะันหนึ่ง เน,นจ่าแมน,นจ่าเออโอบ้บเลยจึงเอานำ้ำใส่เราเป็นแกงไก่ก็วะเดียด๋วยวฮันนากลองกันนี <c oughs> ่ทุกคนโอบ้บเลยก็เอาน้ำมาใส่กลายเป็นต้มไก่อ๋อแบบนี้เองต้มไก่ใส่ใบาสาดี่ทุกคนอันนี้ใบขี้เล็กบ้เม้นใบาสานี่นะอืมโอเคไปทุกคนเดี๋ยวสิหาไปเบื้องหน,น้าบ้างอันนี้แม้นรถให้นาเดินตามเนาะ <c oughs> ให้นาแล้วก็ย่างนำจริงจี่นะ อัน okay. นี้แม่ Jamie, lonely, นมูเพียนเนาะตามบทนแปลแล้วแนะตามบทละครโอ้กระโดดยสตีเข้ามาเจ้าบทองแหกอุ้ยเอาเข้าท่อเอาเข อันนี้แม่นรถน่อรถเทสเนาะทุกคนรถเทรถเทรถเทฮอนด้าฮอนด้าฮอนด้ากามามันมีแฮมันกามาห้าหุ้ยิ่งแต้วเนีมน เอาจ๊กมันจะเอาลูกคิมมันบูมาห้าเอา้อมันกะแล้วอาแมวาอนี่มันมัมันจะมาหา้มอยะอือมันต้องมาห้างขาม่นบอกมันต้องไม่หาอยู่แล้วแม่นบอกขันบนบูมากัแล้วอุ้ยร่แบบนเลยเรื่องึ่กูบว่งกูยันมึงได้เมียแม่กูกยันมึงได้เมียเสียเวลาห้าเงินวะกูกันยุคซื้อแบบจะสูงหายยู่งห้อง ดูนะโมนควอมออกนาดนี่น่ะโอ้ยโบเห็นมันมืดได้ยินเตเสียงอ๋อมันบเห็นมันเห็นแต่เสียงได้ยินแตเสียงโอ้ยมันต้องมีเา มาเอาะกานเข้าอันนั้นน่ะเออกันเข้าเอาแฮะเข้าใช่ไหมฮะบอสบอล้างคจขำเลยเ้ยต้แล้วไม่โม้ภายใต้เนี่ดาวก็รูเข่าบอกว่าก็ฟังของขยวฮาแล้รับมันเรื่อเข่าอ่ะงั้นกนยอมเร่เขาฮักเข้าบอกจริงๆนะต้มข้วบอสคอยเวลาก้อนเวลาหาเงินนะครับก้อนก็ว่าไป ไม่มีล้อเลยเอาจริงเอาจังบรงปักนี่ก็ได้เอาใจใจกี่แม่ว่าไงจังนะมันเสีเอาจนได้เหือนนี่ยันเขาหิ้มเหมืนนี้จริงยันเข้าอันเขาลูกมันออกเลยขันเป็นโบ๊่าเข่าเป็นโบ๊นั้นหรอกโบ๊ะโบ๊ะหรอกให้ปั๊นี่หรอกเนาะประดอการข้าวข้าวโพดอันนี้แม่นั่งอยู่หน้าเตาไฟเนาะมาห้าโมมาห้าโม เบื้องโมวาโมมันเป็นเดวร์ยันเข้าพวกหักมันน้องทุกคนเซนประสาทโอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็จะมีเท่นี้นะฮะมาเบื้องเราเขาย่เหินโมล้วกะอันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับคนลาวเด้อคนลาวยุเมืองลาวเนาะเป็นเดไร์คันที่ทาประกันใดขกโทษขอดเข้าไปนะทุกคน มันก็จะมืดๆดได้นะมันยุ่ป้ามืดไฟแซบถทรแล้วสัก็เบิดแล้วบายยคลิปนี้ก็ได้เป็นคลิปกลางคืนนะเอโลลาษหัวละลาเน้องอาจจะพยายามใช้คลิปตอนกลางวันลลายน้องอันนี้แม่นคนอบผึ่โอ้ยมืดมันว่าเห็นห้องดอกค่าซื้อไปใช่เน,นี่ยอันนีนแ้แม่นวงเหลาหนวงเหลาข้าวห้องคนราว โกกินบดดอกเอาวางไว้เนี่ยขาของบมาบายกูซีนีปลาสูบเดมาเม๋อด้วเดม่าเมือเท่าไม่่เ่แนมซเอาล่ะนี่แม่นี่นี่แม่แ่คอออยานอกินตกไปบอมันนอเดินก่เนยอย่าเดินทางไป